คุณครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการมาดารุทีวีครับ
ขอลองก่อนขอลองก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
ฟุกได้อีกแล้ว
เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรนะ
เรื่องกวด
โยนขวดให้ตั้งนะครับเนี่ยขวด โอ้ชิบหายแล้วไม่ตั้ง
วันนี้ครับตาผมแล้วไม่ดู ไอ้แม่ช้อย
เอ้ยไม่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เฮ้ย <laughs> ตั้งเอ้ยตั้ง เอ้ยตั้ง
เช็ด เช็ดโด
เช็ดโดเดี๋ยว เช็ดโดอย่างนี้ต้องเช็ดโด
ไอ้แม่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง
ไม่อันเนี้ยมันต้องหัวทิ่มเว้ย
เออ
เอาไม่ครับไอ้แม่ช้อย
เอาใหม่เดี๋ยว
นี่ต้องพอต้อง เอาไหมครับเอาไหมขอ
มึงไปไงเดี๋ยว
เราต้องจับหัวก็อยู่เลย
โอ้ไม่ตั้ง
เฮ้ย ไอ้แม่ช้อย
ตั้ง อุ้ย
ตั้งแล้ววันนี้จะคอยตั้ง
เออตั้งเว้ย
มานี่ต่อกัน
เดี๋ยว ต้องเอาท้ายตั้งเนาะ อุ้ยเกือบ ไม่ต้องอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ย เอ้ยเกือบ
กูโยนปุ๊บมันแค่ปั๊บปุ๊บ หนึ่ง
มึงคิดอะไรแผลงๆกันเนี่ย
สอง หนึ่งสองสต็อปไหมนะ
ตอมเดี๋ยว เออเดี๋ยว เอาดีๆไปเลยไม่ต้องตัดต่อ
แล้วที่ทำมามึงได้ตัดออก
เฮ้ย ไม่ได้ตัดต่อเลย เฮ้ยตั้งเว้ยเฟิร์สเฟิร์สเอาดีๆเฟิร์สเอาดีๆ
เข้าไปแล้ว
เฟิร์สมานี่เนี่ยเดี๋ยวโอ้ย
เข้าไปแล้วไม่ได้หรอก เกือบได้ตรงเกินไหมเนี่ย
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้เราอ่ะลา
นี่
กันไปหน่อย เฮ้ยเอาอ่ะเดี๋ยว
Yeah, you. California dreaming about you.